วันนี้นะครับก็จะไปส่งคุณอาขึ้นสวรรค์นะครับ แต่ว่าพี่ดิวก็จะเอาพี่ชายเข้าไปด้วยนะครับ ก็คือพ่อพี่ดิวเองนะครับ ก็บอกพ่อว่าเดี๋ยวพาไปส่งอาขึ้นสวรรค์แล้วก็คงได้เจอกันแล้ว อันนี้พ่อพี่ดิว แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถชวนไปด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ที่มอบให้พี่ดิวนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นวันที่สูญเสียอีกหนึ่งวันนะครับ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดคนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่งาน อันนี้แม่เรียบมาแล้ว
แม่เรียกมาแล้ว
แม่กุญแจรถ อ่าพ่อ ขึ้นรถเลย
เอ อ
นี่วันนี้ก็ไปส่งคุณอาเนาะแม่เนาะ
แม่นส่งเอา
ทำให้ดีที่สุด ใส่ซองก่อน นี่ คุณธีรพัฒน์เนี่ย ใส่ซอง คุณพ่อธวัชชัยเวชกามา หลายคนบอกพี่ดิวใส่ซองเท่าไหร่ ใส่ซองหมื่นหนึ่ง ใส่หมื่นหนึ่งครับ ให้ลูกให้หลานเพื่อนเจอกันที่งานนะคร
โอัเคค่ะ
บ พาพี่ชายนะครับ พ่อพี่ดิว พี่ดิวก็จะไปส่งคุณอาขึ้นสวรรค์นะครับทุกคน อันนี้ไปกับแม่เรียบ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ คนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับทุกคน วันนี้อัปเดต วันนี้เท่าไหร่นะแม่ วันที่ยี่
วันนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสองไม่ยี่สิบสามแล้วค่ะยี่สิบสามเมษา
ยี่สิบสามเมษายนนะครับ
ค่ะ
เยธัมมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจลังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมนัส โลปาลมนังวาสัทธาลมนังวาคันธาลมนังวาลาสาลมนังวาโพธ ธรรมาลมนังวายังยังวาปนาลามปตาสมิงสมัยเยภาโสโหติยเวเกโปโหติเยวาสมัยเยอันเยปิยันติปฏิจจาสมุป กุศล รูปัง ขันโธ เวทนาขันโธสัญญาขันโธ วิญญาณังขันโธตาถากตโมรูปังขันโธยังกินจิรูปังอติตานาคตัง ตังวาภลิตาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรวา สันติเกวาปฏิ ปัจจังอภิสังโยหิตวาอภิสังคุเตตวาอายังโม โลปะกันโท สังฆโมอาสังฆโมสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสัง สังฆขันธารูปัง อปริหานธรรมโมเทสโน อนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตรภูปโยอภโยปปัจจโยปัฏฐาชาตปัญ วนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินท